cybertice สวัสดีครับ ในวันนี้ทางเราจะมาสอนการใช้งาน E S P สามสิบสอง I R F ห้าสี่ศูนย์ Power Electronic Switch Relay หนึ่ง Block Mosfet I R F ห้าสี่ศูนย์ Isolated Motor Driver หนึ่ง ช่อง ขับโหลดได้สูงสุด หนึ่งร้อย โวลต์ กระแสสูงสุดที่ สามสิบสาม แอมป์กันนะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการเปิดโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี ขึ้นมา เมื่อทำการเปิดโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี ขึ้นมาแล้ว ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการกดคลิกเข้าไปยังลิงก์อยู่ใต้วิดีโอนี้ ซึ่งเมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ผู้ใช้งานจะพบกับหน้าบทความ สอนใช้งาน E S P สามสิบสอง I R F ห้าสี่ศูนย์ Power Electronic Switch Relay หนึ่ง Block Mosfet I R F ห้าสี่ศูนย์ Isolated Motor Driver หนึ่ง ช่อง ขับโหลดได้สูงสุด หนึ่งร้อย โวลต์ กระแสสูงสุด สามสิบสาม แอมป์นะครับ ต่อมานะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงไปด้านล่างเล็กน้อย ผู้ใช้งานจะพบกับขั้นตอนการเชื่อมต่อวงจรโดยละเอียด ถ้าผู้ใช้งานดูรูปภาพการเชื่อมต่อวงจรเมื่อตอนต้นวิดีโอไม่ทัน ผู้ใช้งานสามารถย้อนกลับเข้ามาดูได้ในหน้าบทความนี้ได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงไปด้านล่างเล็กน้อยจนไปถึงข้อที่ สาม ผู้ใช้งานจะพบกับโค้ดตัวอย่างอยู่หนึ่งตัว ให้ผู้ใช้งานทำการ Copy โค้ดตัวอย่างนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ไปวางไว้ในโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี เมื่อนำโค้ดตัวอย่างมาวางไว้ในโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี แล้ว ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการเลือก Serial Port ที่เชื่อมต่ออยู่กับบอร์ด โดยเข้าไปที่แถบเมนู Tool ด้านบนนะฮะ จากนั้นเลือกมาที่เมนู Port และทำการเลือก Serial Port ที่เชื่อมต่ออยู่กับบอร์ด จากนั้นทำการเลือกประเภทของบอร์ดที่ใช้งาน ในที่นี้ทางเราใช้เป็นบอร์ด Node เอ็ม ซี ยู อี เอส พี สามสิบสอง นะฮะเลือกเป็น อี เอส พี สามสิบสอง Dev Module ตัวนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้ผู้ใช้งานทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ด โดยเข้าไปที่แถบเมนูสเกจด้านบนเลือกมาที่เมนูอัปโหลด หรือว่าจะกดคลิกไปที่ไอคอนลูกศรที่ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะฮะ จะเป็นเมนูการอัปโหลดเช่นเดียวกัน เมื่อทำการกดเข้ามาที่เมนูอัปโหลดแล้วจะเห็นได้ว่าโปรแกรมจะแสดงหน้าต่างการบันทึกโค้ดขึ้นมา หากผู้ใช้งานไม่ต้องการที่จะบันทึกโค้ด ก็ให้ทำการกดไปที่ปุ่มกากบาทด้านบนหรือปุ่ม Cancel ด้านล่างก็ได้เหมือนกันนะครับ จากนั้นรอโปรแกรมอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดสักครู่ เมื่อโปรแกรมทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดเสร็จ ก็จะมีข้อความ Done Uploading ปรากฏขึ้นมาที่ด้านล่างของโปรแกรมแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเปิดหน้าจอ Serial Monitor ขึ้นมา โดยเข้าไปที่แถบเมนู Tool ด้านบนนะฮะจากนั้นเลือกมาที่เมนู Serial Monitor หรือว่าจะกดไปที่ไอคอนรูปแว่นขยายตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ เมื่อทำการเปิดหน้าจอ Serial Monitor ขึ้นมาแล้ว ให้ผู้ใช้งานทำการเปลี่ยนค่าการอ่านข้อมูลให้เป็น เก้าพันหกร้อย นะฮะ ซึ่งเมื่อทำการเปลี่ยนค่าการอ่านข้อมูลแล้วเนี่ยสำหรับตัว อี เอส พี สามสิบสอง นะฮะ จะไม่มีข้อความอะไรปรากฏขึ้นมา ให้เรากดไปที่ปุ่ม อี เอ็น หรือปุ่ม Enable หนึ่งครั้งนะฮะที่อยู่บนบอร์ดกดเข้าไป อ่าเมื่อทำการกดเข้าไปที่ปุ่ม enable หรือปุ่ม E N เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่าในหน้าจอ Serial Monitor นะจะปรากฏข้อความมาเราโฟกัสแค่ข้อความตัวนี้นะ ส่งข้อความบวกเพื่อสั่งใช้งานมอเตอร์ ส่งข้อความลบเพื่อหยุดการทำงานของมอเตอร์นะฮะก็คือถ้าเราส่งเป็นเครื่องหมายบวกลงไปแล้วกดไปที่ปุ่ม enter หรือว่าปุ่มปุ่ม set เนี่ยตัวมอเตอร์ใบพัดก็จะทำงานขึ้นมาแต่ถ้าเกิดว่าเราใส่เป็นเครื่องหมายลบลงไปแล้วกดส่งข้อมูลนะตัวใบพัดมอเตอร์ก็จะหยุดการทำงานลงนั่นเองเดี๋ยวทำให้ดู ใส่เครื่องหมายบวกลงไปจากนั้นกดไปที่ปุ่ม enter อ่าขออภัยนะครับเมื่อกี้สายหลวมนิดหนึ่งนะก็เลยไปจับสายใหม่ <laughs> สายหลวมสายหลวมนะกดก็อ่าส่งข้อความบวกลงไป จะเห็นได้ว่ามอเตอร์ใบพัดก็จะหมุนแบบนี้นั่นเองนะฮะ แล้วถ้าเกิดว่าใส่เป็นเครื่องหมายลบลงไปแล้วกด enter ส่งข้อมูล ตัวใบพัดก็จะหยุดลงนะฮะแล้วก็ ถ้าเราส่งเป็นเครื่องหมายบวกลงไปแล้วกดไปที่ปุ่ม enter เนี่ยจะมีข้อความมอเตอร์ทำงานขึ้นมาแบบนี้ถ้าเป็นเครื่องหมายลบก็จะเป็นมอเตอร์หยุดทำงานนะจะมีข้อความปรากฏมาในหน้าจอ Serial Monitor นั่นเองนะครับ แล้วก็ทั้งนี้นะฮะ ความเร็วของการหมุนนะ ของพวกมอเตอร์อะไรเงี้ย มันขึ้นอยู่กับว่า มอเตอร์ของผู้ใช้งานน่ะ มันขนาดเท่าไหร่รองรับแรงดันไฟขนาดไหน แล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าแหล่งจ่ายไฟที่นำมาใช้เป็นไฟเลี้ยงกับตัวมอเตอร์มีแรงดันเท่าไหร่นะฮะก็สมมติว่าอ่าไม่ต้องสมมตินะอย่างตัวนี้นะฮะเป็นมอเตอร์ สามถึงหก โวลต์รองรับแรงดันไฟฟ้าต่ำที่สุด สาม โวลต์และสูงสุด หก โวลต์แรงดันไฟฟ้าที่เราใช้ณขณะนี้ นะมาจากช่อง V in ที่ต่อมาจากช่อง ยู เอส บี ของเครื่องคอมพิวเตอร์แรงดันไฟปกติจะอยู่ที่ ห้า โวลต์นะฮะสำหรับเครื่องคอมพิวเตอร์นะ ถ้าเราใช้เป็นไฟ สามจุดสาม โวลต์ตัวใบพัดก็จะหมุนเบากว่านี้ถ้าเราใช้เป็น หก โวลต์เต็มใบพัดก็จะหมุนเร็วกว่านี้แต่ว่าข้ออ่าข้อแนะนำคือห้ามเลยนะห้ามใช้แรงดันไฟฟ้าที่เกินกว่าที่อุปกรณ์จะรับไหวไม่งั้นอุปกรณ์จะเสียหายได้และอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ cybertice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสวัสดีครับ